กำลังมีความพยายามระหว่างเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงของไทยและมาเลเซียนะคะที่จะร่วมกันแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้นสัปดาห์หน้าทั้งสองฝ่ายจะหารือกันนะคะและ หวังว่าจะเป็นความร่วมมือระหว่างกันหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพบว่าชิ้นส่วนของระเบิดที่เกิดปัญหาในพื้นที่ภาคใต้ส่วนหนึ่งมาจากมาเลเซียด้วยติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
นี้เป็น วันสำคัญยิ่งวันหนึ่งของประเทศไทย ประเทศมาเลเซีย และพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา
ข้อตกลงสันติภาพที่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม ปี 2532 ระหว่างรัฐบาลมาเลเซีย และพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาหรือจคม. ที่นำโดยนายจีนเป็ง เป็นผลจากการประสานช่วยเหลือของรัฐบาลไทย ที่กดดันให้จคม.ยุติการต่อสู้ด้วยอาวุธ ที่ยาวนานกว่า 40 ปีกับรัฐบาลมาเลเซีย การช่วยเหลือของรัฐบาลไทย เป็นไปตามข้อตกลงความร่วมมือชายแดนไทยมาเล ที่ระบุให้จคม.เป็น Common Enemy หรือศัตรูร่วม ที่ทั้งสองฝ่ายต้องร่วมมือกันปราบปราม ภายใต้ข้อตกลงในปัจจุบัน ทั้งสองฝ่ายจะร่วมกันป้องกัน การลักลอบค้าสินค้าหนีภาษีตลอดแนวชายแดน การลักลอบเข้าเมือง ความร่วมมือด้านความมั่นคงจะเป็นเรื่องของการฝึก และแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร มีความร่วมมือด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม การปักปันเขตแดน และความร่วมมือช่วยเหลือด้านภัยพิบัติ หัวหน้าศูนย์ประสานงานกับประเทศเพื่อนบ้านของกองทัพบกเปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงไทยและมาเล จะประชุมร่วมกันต้นสัปดาห์หน้า กำหนดกรอบความร่วมมือด้านความมั่นคง ให้ครอบคลุมการแก้ปัญหาด้านยาเสพติด การค้าอาวุธสงคราม และวัตถุระเบิด และการก่อเหตุร้ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทย
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราพยายามจะยกเรื่อง ปัญหาโจรก่อการร้ายเนี่ย เพื่อให้มาเลเซียให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา มาเลเซียก็จะปฏิเสธมาโดยตลอดว่าเป็นปัญหาภายในของไทย ซึ่งประเด็นนี้ผมก็บอกว่า พูดไม่จบฝ่ายมาเลเซียพูดไม่จบ ผมยอมรับว่าปัญหาจังหวัดภาคใต้เนี่ยเป็นปัญหาภายในของไทย แต่เกี่ยวข้องกับมาเลเซีย นะครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง ระเบิดที่เราเคยตรวจพบนะครับ ดินระเบิดผลิต ในประเทศมาเลเซีย นะครับ เราเคยจับกุมผู้ก่อความไม่สงบได้ ปรากฏว่าเป็นคนมาเลเซีย นะครับ แล้วก็ ถูกจำคุกในประเทศไทย แล้วก็ พอหลังพ้นโทษก็กลับไปอยู่มาเลเซียเหมือนเดิม นี่เป็นตัวอย่างที่ชี้เห็นว่าถึงแม้จะเป็นปัญหาภายในของไทย แต่เกี่ยวข้องกับมาเลเซีย
พลเอกอกนิษฐ์กล่าวว่า ความร่วมมือจากรัฐบาลมาเลเซีย เป็นปัจจัยสำคัญในการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ เช่นเดียวกับที่ครั้งหนึ่งรัฐบาลไทย ได้เป็นปัจจัยสำคัญแก้ปัญหาจคม.ให้ฝ่ายมาเล พูดได้ไหมครับว่าความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยถ้าไม่ได้รับความร่วมมือแก้ไขจากมาเลเซียเนี่ยมันจะแก้ปัญหาไม่ได้
อ๋อผมเห็นด้วย100%กับคำถามวันนี้นะฮะ ผมถึงบอกว่า ผมนี่ยอมรับว่าปัญหาจังหวัดทางภาคใต้เป็นปัญหาภายในของไทยแต่เกี่ยวข้องกับมาเลเซียนั้นถ้ามาเลเซียไม่ให้ความร่วมมือปัญหานี้ แก้ยากครับ
นอกจากเรื่องกรอบความร่วมมือใหม่ ที่ประชุมจะร่วมกันกำหนดคำนิยามของพื้นที่ชายแดน ซึ่งเดิมระบุว่าเป็นพื้นที่ห่างจากแนวชายแดนเป็นระยะ 5 กิโลเมตร โดยฝ่ายไทยต้องการให้หมายถึงจังหวัด และรัฐในมาเล ที่อยู่ติดเขตแดน ขณะที่ฝ่ายมาเลเห็นว่า ยังไม่มีความจำเป็นต้องหารือในเรื่องดังกล่าว เสริมสุขกสิทธิประดิษฐ์ ThaiPBS รายงาน